กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ โอเคทุกคน มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรเนาะทุกคน หลังจากที่ชาวเขมรออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่าจ่ายค่าไฟเป็นเงินบาทเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งคนเขมรเองสามารถจ่ายค่าไฟเป็นเงินบาทได้เนาะทุกคน แล้วก็มีคนเขมรบางส่วนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนาะทุกคน ออกมาดราม่าว่า เฮ้ย อยู่ในประเทศของเขมรแท้ๆ แต่เฮ็ดหยังคือจ่ายเป็นเงินบาทได้เนาะทุกคนเนาะ แถมบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเป็นของรัฐบาลเองเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรนำกันว่า พวกเขารู้สึกเป็นอย่างไรเนาะทุกคนที่จ่ายค่าไฟเป็นเงินบาทเนาะทุกคน ทุกคน มื้อนี้ก็ขออภัยในเสียงรบกวนแหน่น้อยหนึ่งเด้อทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ข้อยเองออกมาถ่ายอยู่ในป่าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่ในบริษัทมันมีเสียงหมู่คู่หลายคนเนาะทุกคน หมู่คู่อยู่ในห้องหลายคนเนาะ มันมีเสียงรบกวนเนาะทุกคน ก็เลยออกมาถ่ายอยู่ในป่าเนาะ มันจะมีเสียงนก เสียงหมา เสียงเครื่องจักรอิหยังหลายอยู่ทุกคน ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องป้องปายหลายๆเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์นำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
ประเด็นดราม่าที่มันกำลังร้อน
นี่จะเป็น
อยู่ ณปัจจุบันนี้นะครับ
บิล ที่ว่า
เมื่อ 1 วันที่ผ่านมานะ
คนเขมรจ่ายค่าไฟเนาะทุกคน แล้วเขาเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลเนาะทุกคน
ว่าคนเขมรสามารถใช้เงินบาทในการจ่ายค่าไฟที่กัมพูชาได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้คนเขมรหลายต่อหลายคนเข้ามาแสดงความฉงนสงสัยว่า เฮ้ย ในเขมรแท้ๆ แต่ทำไมใช้เงินบาทในการจ่ายค่าไฟภายในประเทศได้ แถมดันเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอีก
นี่เนาะทุกคน
จริงๆ น่าจะใช้เงินของกัมพูชาอย่างเดียวสิ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะเป็นการไม่สนับสนุนเงินบาทมากเกินไปเหรอ ขณะที่ประเทศไทยเขายังไม่อนุญาตให้ใช้เงินเรียวเลย ซึ่งก็มีคนหลายๆ คนออกมาแสดงความคิดเห็นประมาณว่าไม่พออกพอใจประมาณนี้นะครับ หลักๆ เนี่ยก็จะเป็นพวกคนในเพจ Facebook นั่นแหละ แล้วก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์คนดังหลายต่อหลายคน ซึ่งทว่าล่าสุดนะครับ มันก็มีการแถลงข่าวแบบด่วนจี๋เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาแล้วนะ จากผู้ว่าการไฟฟ้าของกัมพูชาเองเลยนะครับ เขามีชื่อว่านายยิ้มวิเศษ ชื่อเนี่ยออกมาทางคนไทยเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นคนเขมรนะครับ แล้วก็เป็นประธานการไฟฟ้าของกัมพูชานั่นแหละ เขาออกมาชี้แจงเอาไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เลยนะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องรีบออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้ประชาชนชาวกัมพูชาเข้าใจอะไรผิดๆ ณ ปัจจุบันนี้การไฟฟ้าของเขมรกำลังพัฒนาไฟฟ้าภายในประเทศให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไฟฟ้าในประเทศกัมพูชาที่อยู่ตามขอบชายแดนบางส่วนยังคงใช้บริการโรงไฟฟ้าจาก
แสดงว่าไฟนี่เขาเจ้านำเข้าจากประเทศไทย
ยาวนานมากๆ แล้ว และในช่วงแรกๆ ทางฝั่งไทย
หมายความว่าซื้อไฟจากประเทศไทยเข้ามาเนาะทุกคน ก็เลยต้องได้จ่ายเป็นเงินบาทก็ได้ แล้วก็เงินเรียวของประเทศกัมพูชาก็ได้เนาะทุกคน
ให้สามารถใช้เงินเรียวของเขมรได้ แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด แต่ในช่วงหลังๆ รัฐบาลกัมพูชาสามารถผลิตไฟใช้เองได้ภายในประเทศ ทำให้ในตอนนี้ภายในตัวเมืองใหญ่ๆ ก็ใช้ไฟของกัมพูชาเอง จะมีแค่บางส่วน ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยที่ยังคงต้องซื้อไฟจากประเทศไทย นั่นทำให้เรายังคงเห็นว่ายังมีชาวกัมพูชาบางส่วนสามารถจ่ายเงินกับการไฟฟ้าในละแวกนั้นเป็นเงินบาทได้ แต่ถ้าหากรัฐบาลของกัมพูชาพร้อมมากกว่านี้รวมถึงโรงไฟฟ้าของกัมพูชาสามารถผลิตไฟได้มากเท่าที่คนกัมพูชาต้องการใช้งาน ในอนาคตอันใกล้ก็คงจะไม่มีการจ่ายเงินเป็นเงินบาทอีกต่อไปแล้ว ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างแล้วในหลาย ๆ จังหวัดที่ไม่ได้อยู่ตามตะเข็บชายแดน ไม่สามารถจะจ่ายเป็นเงินบาท จะอนุญาตให้จ่ายเฉพาะเงินดอลลาร์กับเงินเรียว ประธานการไฟฟ้าของเขมรเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆ คือมันมีแค่แถวตะเข็บชายแดนของกัมพูชาเท่านั้นนะครับที่สามารถจ่ายค่าไฟเป็นเงินบาทได้ แต่ก็จะพยายามลดลงให้เหลือแต่ไฟฟ้าของเขมรภายในประเทศเท่านั้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งหลังจากที่ทางการไฟฟ้าออกมาชี้แจงแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทัวร์เขมรก็ยังคงลงช่ำๆอยู่เหมือนเดิม คือคนเขมรเขาไม่เข้าใจว่าถึงแม้จะซื้อไฟมาจากประเทศไทย แล้วทำไมจะเป็นแค่ในตะเข็บชายแดน แต่ประเด็นก็คือยังไงมันก็คือพื้นที่ของกัมพูชาไงทำไมถึงได้อนุญาตให้ใช้เงินบาทในการจับจ่ายใช้สอยในละแวกนั้นได้ ถ้าหากจะให้ดีก็ควรจะรณรงค์ให้ใช้เงินเรียวของเขมรไปเลย หรือใช้เงินดอลลาร์ก็ได้ คือหลักๆ พวกเขาไม่อยากจะให้ใช้เงินบาทของไทยนั่นแหละ ประเด็นมันน่าจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับแหมแต่สำหรับเรื่องค่าเงินนี้เนี่ยจริงๆ คนเขมรก็น่าจะฉุกคิดได้มากกว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้พวกเขาก็ใช้เงินดอลลาร์ที่ไม่ใช่เงินของพวกเขาอยู่แล้ว หรืออาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยจริง ๆ มันเป็นเงินของฝรั่งมังค่าเขานะ น่าจะลืมไปแล้วละมั้งว่ากัมพูชาเนี่ยเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับ สงสัยใช้เงินดอลลาร์กันจนชิน ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ฟังคำแถลงข่าวของการไฟฟ้าครั้งนี้เนี่ย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่คือคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นเอาเสียเลย ใครก็ได้ช่วยเตือนสติเขาโดยการย้ายไปทำงานที่อื่นสักทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตัวเป็นเขมรแต่หัวเป็นคนไทย
นี่จะเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรล้วนๆเลยเนาะทุกคนเนาะ
คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือคำอธิบายแล้วเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ยังไงเราก็ควรจะใช้เงินเรียวในการจ่ายค่าไฟ ไม่ใช่เงินบาท คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริง ๆ มีอีกวิธีหนึ่งนะ อยากจะใช้เงินอะไรจ่ายก็จ่ายไปเถอะ แต่ในใบเสร็จรับเงินก็ควรจะจ่ายค่าเงินของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรน่าจะเรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากประเทศเพื่อนบ้าน พวกเขามีความเป็นชาตินิยมสูงมาก และไม่ต้องการที่จะใช้เงินของต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลพยายามกระตุ้นเงินของเขมร แต่ดันเป็นว่าเราสามารถใช้เงินสกุลต่างประเทศในการจ่ายค่าไฟได้ทำไมมันถึงได้ดูสวนทางกันแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะให้ประชาชนเขมรยกระดับมูลค่าเงินของประเทศมันก็ต้องเริ่มจากหน่วยงานระดับสูง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อได้เลยเดี๋ยวอนาคต ประเทศไทยจะอ้างว่าปอยเปตเป็นของพวกเขาเพราะพวกเขาสามารถใช้เงินบาทได้สบายๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะเปลี่ยนประธานคนนี้ เพราะที่ฟังมันคือคำแก้ตัวยังไงที่นี่คือแผ่นดินเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอธิบายได้แค่นี้ทีหลังไม่ต้องออกมาอธิบาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างน้อยๆก็ควรจะออกใบเสร็จรับเงินให้เป็นเงินเรียวแต่ถ้าตอนจ่ายจะจ่ายเป็นเงินของพวกเสียมหรือเป็นเงินของอะไรก็ตามมันไม่น่าจะมีปัญหา
บางคนก็ยังบ่พอใจเนาะทุกคนอยากให้ออกมาเป็นเงินเรียวเนาะทุกคน ที่ว่าจ่ายค่าไฟออกไปเนาะ
คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะทำธุรกิจกับเขมรจริงๆก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของเขมรสิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอถามแค่คำเดียวในประเทศไทยพวกเขาใช้เงินเรียวบ้างหรือไม่ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้นะครับก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์ตอบด้วยนะเขาบอกว่าโอ้ยไม่มีใครเขาใช้เงินเรียวกันหรอกที่ไทยนะ500เรียวได้แค่5บาทเองมั้งคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่ตอนจ่ายค่าไฟนะในตอนนั้นเคยไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินพนมเปญจะบินไปมาเลเซียแต่ดันไม่รับจ่ายเป็นเงินเรียวดันรับจ่ายแค่ดอลลาร์กับเงินบาทคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตลาดน้ำที่ปอยเปต
ฟ้าลมแฮงทุกคนมื้อนี้
รับเงินเป็นเงินบาททุกร้านถ้าใครเอาเงินเขมรไปจ่ายเขาจะให้เราเอาเงินไปแลกเป็นเงินบาทพวกเขาไม่สนใจเลยว่าที่ดินที่พวกเขากำลังทำกินอยู่เป็นที่ดินของตัวเองทำไมถึงต้องก้มหัวให้กับคนต่างชาติ
ขอโทษขออภัยในเสียงรบกวนเด้อทุกคนเด้อ
ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะคือคนเขมรเนี่ย
หลักๆก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรเนาะทุกคนที่เขาเจ้า
ก็ยังคงไม่พอใจอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการชี้แจงออกมาจากทางการไฟฟ้าแล้วก็ตาม
บ่พอใจเนาะทุกคนที่ว่าจ่ายค่าไฟเป็นเงิน บาทเนาะทุกคน
คือที่น้าเข้าใจเนี่ยคือไม่ใช่ว่าพวกเขามีปัญหาอะไรหรอกน้าคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไทยนั่นแหละเพราะณปัจจุบันนี้มันมีการทำแคมเปญออกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับว่าให้แบนอะไรที่มันมีคำว่าไทยแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนไทย
เฮ็ดหยังคือบ่ใช้เงินเรียวของประเทศเขาเจ้าเนาะทุกคน
ยกตัวอย่างเช่นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแบนห้ามเล่นปืนฉีดน้ำกันเพราะว่ามันจะเป็นการสาดน้ำในสไตล์ไทย แต่น้าเนี่ยไปสืบทราบมานะครับว่ากิจการการขายปืนฉีดน้ำที่เมืองเสียมเรียบที่กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดณในช่วงเวลานั้นเลยนะ ก็อยากจะถามพวกเขาเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจะแบนไทยกันกี่โมงครับ
โอเคเนาะทุกคนนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรเนาะทุกคนที่เขาเจ้า บ่พอใจเนาะทุกคนก็จะเป็นชาวเขมรบางส่วนเนาะทุกคนแต่ก็ส่วนหลายแน่เนาะ ที่เขาเจ้าบ่พอใจที่ว่าจ่ายค่าไฟเป็นเงินบาทไทยเนาะทุกคน โดยที่เขาเจ้า ก็น่าจะฮู้แหละ ที่ว่าเอาไฟมาจากประเทศไทยเนาะทุกคนไฟที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็นำเข้ามาจากประเทศไทยเนาะทุกคนก็เลยว่าสามารถจ่ายเป็นเงินบาทได้เนาะทุกคนแล้วก็ จ่ายเป็นเงินเรียวได้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ บ่แน่ใจคือกันเนาะทุกคน โอเคถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกันคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะทุกคนเนาะถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนเด้อโอเคคลิปนี้ขอตัวก่อนทุกคนไปแล้วทุกคนตอนนี้ฟ้าลมหลายเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเข้ามาถ่ายอยู่ในป่าข้างบริษัทเนาะทุกคน อยู่เกาหลีเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกแฮงหลายทุกคนเนาะทั้งฝนตกแล้วก็ทั้งฟ้าลมเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เลยมีแดดแต่ว่ายังมีลมอยู่เนาะทุกคน โอเคทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามในเด้อทุกคนไปแล้วบ๊ายบายขอบใจ